จากหน้าประวัติศาสตร์ สู่ตำนานแห่งวัตถุมงคลอันทรงคุณค่า พระกริ่งชินบัญชร หนึ่งร้อย ปี ประจักษ์พยานแห่งการหลอมรวมสุดยอดมวลสารศักดิ์สิทธิ์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ หัวใจแห่งความศักดิ์สิทธิ์คือตะปูสังขวานอายุกว่า สี่ร้อย ปี จากหลังคาพระอุโบสถวัดระฆัง ที่ซึมซับพลังพระพุทธมนต์นับศตวรรษ เพื่อตรึงมหาบารมี เสริมความมั่นคงมิให้คลอนแคลน พลังแห่งพระคาถาชินบัญชร ที่สมเด็จพระพุทธาจารย์ โตพรหมรังสีได้ประสิทธิ์ไว้ ถูกจารึกอยู่ในทุกอนูมวลสาร สถิตสืบมานับร้อยปี หลอมรวมชนวนจากสองสายพระกริ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด สายวัดบวรนิเวศวิหาร จักรพรรดิแห่งพระกริ่ง และสายวัดสุทัศน์เทพวราราม ต้นตำรับพระกริ่งแห่งสยาม เพื่อพุทธคุณที่ครอบจักรวาลอย่างแท้จริง สืบสานตำนานโดยนายช่างคนเดียวกับรุ่นปี หนึ่งเจ็ด ผนวกชนวนหลวงปู่ทิม และพลังฟ้าจากสายล่อฟ้ายอดพระเจดีย์หล่อหลอมเป็นเกราะเพชรแห่งพุทธานุภาพ คุ้มครองป้องกันภยันตรายทั้งปวง หลอมรวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ด้วยพิธีกรรมเททองหล่อโบราณ จานแผ่นยันร้อยแปดณปฐมมัง สิบสี่ ตามตำรับโบราณอาจารย์ ประสิทธิ์ประสาทความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ในทุกอนู